ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปอัปเดต Mutation นะครับ หรือว่า PET Mutation กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะบอกทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับ ที่ผมไปลองมาแล้วนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือว่าหนึ่งใจหนึ่งติดตามหนึ่งการกดคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้มีคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับทุกคน เริ่มต้นที่อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือผมจะไปที่ seed ก่อนเลยแล้วกันนะครับ seed สำหรับตรงนี้นะครับ ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรมาใหม่นะครับ เออ มีอันนึงนะครับ ลืมไปนะฮะ นั่นก็คือ Giant Pie อะไรเนี่ย <laughs> Pie One Seed หรอ Pie Cock Seed หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นอันใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นอันใหม่ที่เข้ามานะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามี ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นตรงกลางแล้วนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ main หลักนะครับ ของอัปเดตนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี สองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านหลังกับฝั่งด้านหน้านะครับ ซึ่งผมจะเอาฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะหน้าตาแปลกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมอัปเกรดจนเวลตันแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ ก็อัปเกรดที่กับตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น raptor นะครับ ซึ่ง raptor ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่ผลไม้ที่เป็นผลไม้ของของพวกผลไม้ของไดโนเสาร์นะครับ ของยุคไดโนเสาร์หรือว่าผลไม้ดึกดำบรรพ์เนี่ยมันก็จะใส่ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครมีผลไม้ของยุคไดโนเสาร์นะครับ หรือว่ายุคดึกดำบรรพ์นะครับ แบบพวก Bone Blossom นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบพวกนี้นะครับ ก็คือจะได้หมดเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นผลไม้ของยุคไดโนเสาร์เท่านั้นนะครับ ถ้าใครมีก็ใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งพอใครมีผลไม้แบบพวก Bone Blossom หรือว่าผลไม้ดึกดำบรรพ์ต่างๆนะครับ ก็เอามาใส่นะมันจะอัปเกรดให้นะครับผม ซึ่งจะมีห้าระดับด้วยกันนะครับสำหรับใครที่มีก็กดเลขสามก็ได้นะครับ หรือกดเลขสี่ก็ได้นะครับ เลขสามก็คือจะให้เราถือผลนั้นผลนั้นนะครับ แล้วก็มันจะเอาผลนั้นไปนี่เองนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจใส่แบบทีละผลทีละผลก็กดเลขสี่ได้นะครับ มันจะเอาผลทั้งหมดที่เรามีนะครับ ในตัวจะเอาไปหมดเลยนะครับ ที่เป็นแบบ Prehistoric Plant นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นผลไม้ของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็จะมีห้าระดับด้วยกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็จะเพิ่ม ดี เอ็น เอ นะครับของไข่นะฮะ ก็จะมีโอกาสได้พวกเอ่อไข่ใหม่ๆนะครับ หรือว่าได้ตัวใหม่นะครับ แบบพวกใน Primal Egg นะครับผม หรือว่าคือตัวใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ ส่วนขั้นสองก็คือจะลดเวลาตู้นะครับ ก็คือจะไวขึ้นนะครับ ในการที่จะนับถอยหลัง ดี เอ็น เอ นะครับผม ขั้นสามก็คือจะบวกเรื่องของ ดี เอ็น เอ มากขึ้นนะครับ มีตัวมีโอกาสได้ตัวใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ขั้นสี่ก็คือจะปลดล็อกโต๊ะ craft นะครับผมนะฮะ ปลดล็อกของ craft ใหม่ๆนะฮะในอัปเดตนี้นะครับ ขั้นที่ห้าก็คือจะลดเวลานะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ จากประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ ห้าสิบ นาทีนะครับ จะเหลือประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ ในการที่เราใส่สัตว์เลี้ยงไปตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาสัตว์เลี้ยงใส่ให้ดูนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงก็นะครับ จะใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นตัวที่อยู่ในไดโนเสาร์นะครับ ถ้าเราใส่ raptor ในใส่ raptor ลงไปเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะ มันจะห้ามใส่นะครับ คือมันต้องไม่ใช่ตัวที่เป็นไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวนี้ไปละกัน อ่ะ มดยักษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปนะฮะ มันจะได้นะครับผม เวลาจาก ห้าสิบ นาทีจะเหลือ ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ เหลือครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราอัพถึงขั้น ห้า แล้วนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครอัพถึงขั้น ห้า นะครับ น่าใช้ประมาณ สี่ร้อย หรือ สามร้อย กว่ากิโลนี่แหละนะครับ ถึงจะถึงขั้น ห้า นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ปลูกผลไม้ของไดโนเสาร์ไว้เยอะเนี่ยนะครับ พวกยูไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ แบบ Bone Blossom อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากเพราะว่ามันใส่อัปเกรดได้แบบโคตรเยอะนะครับ ก็คือตันได้แบบง่ายๆนะครับ ถึงขั้น ห้า ได้ ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ เมื่อเราปลดล็อกถึงขั้น สี่ แล้วนะครับ เมื่อเราถึงขั้น สี่ แล้วใช่ไหมมันจะ unlock craft table egg นะครับ ก็คือเราจะ craft ไข่ใหม่ได้นะครับ ก็คือมา craft ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครถึงขั้น สี่ นะ นี่เลย ก็จะมีให้ craft อยู่นะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างสุดนะครับ primal egg นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไข่ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้ตัวใหม่ด้วยนะครับ แบบพวกนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะ มีตัวนี้นะครับ พาราซัวโลพัสอะไรเนี่ยนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะ ตัวนี้เกลือสุดแล้ว ซึ่งวิธีการ craft ก็คือต้องใช้ dinosaur egg นะครับ แล้วก็ bone blossom นะครับผม แล้วก็เงินนะฮะ ส่วนวิธีการหาไอ้เจ้า bone blossom ก็ง่ายๆนะครับ ทำ quest ตรงนี้นะครับ ทำ quest กับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นอันนี้นะครับสำหรับ bone blossom ก็ทำ quest ไปได้นะครับ เผื่อใครยังไม่เคยได้ bone blossom ก็มาทำที่ตรงนี้ได้นะครับ จะได้อันนี้มา ก็คือ bone blossom นั่นแหละนะครับ ส่วนไข่เก่านะครับ ก็จะมีโอกาสได้อยู่นะครับ ผมคิดว่านะ น่าจะมีโอกาสได้อยู่นะครับ ในตู้ใหม่นะฮะ ถ้าเราอัปเกรดแล้วนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้เป็นไข่เก่าอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ตัวเก่าด้วยนะ ซึ่งผมก็ลองใส่แล้วนะครับ ได้ตัวเก่ามาตัวหนึ่งนะครับ เป็นไดโนเสาร์เก่านะฮะ ไม่ใช่ตัวใหม่ ซึ่งก็น่าจะมีโอกาสได้ทั้งไข่ใหม่ ไข่เก่า แล้วก็ตัวไดโนเสาร์เก่า แล้วก็ตัวไดโนเสาร์ใหม่ก็น่าจะมีโอกาสทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสี่ตัว ทั้งสี่อย่างนั่นเองนะครับผม เออ ในตู้นี้นะ ถ้าเราอัปเกรดไปแล้ว ส่วนต่อไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ นั่นคือ PET Mutation นะครับ ตรงนี้ก็ ก็คือจะเป็น PET Mutation นั่นแหละนะครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็จะมีโอกาสติดสถานะของสัตว์เลี้ยงนะครับผม ซึ่งผมก็ทำมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ซึ่งถ้าใครนะครับที่มีสัตว์เลี้ยงเลเวลเกิน ห้าสิบ ไปแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับ เอามาใส่ได้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เอ่อ ไม่มีตัวที่เลเวล ห้าสิบ ถึงเลยสักตัวเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแล้วกันว่าผมใส่ตัวอะไรไป ผมใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ไก่ซอมบี้นะครับ ผมใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดออกมาเป็น buff Frozen นะครับผม ซึ่งถ้าใครมีเลเวล ห้าสิบ เกินขึ้นไปนะครับผม ก็เอามาใส่ได้นะครับ มันจะทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยติด buff ประมาณนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงป้าย ก็จะมีตั้งแต่ Shiny Inverted Windy Frozen อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ โอกาสก็จะน้อยลงไปนะครับผม แล้วแต่นะฮะ แต่ผมได้ Frozen มานะครับ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พอใครใส่ไปแล้วนะครับ มันจะให้ใช้เงินนะครับ เออน่าจะ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ก็จ่ายไปได้เลยนะครับ มันจะใช้เวลามาชั่วโมงนึงนะครับ แล้วก็มันจะติดเอ่อ mutation ออกมานะครับ ก็ลุ้นเอาแล้วกันว่าจะได้อะไรออกมาแล้วกันนะครับผม สำหรับไก่ซอมบี้นะครับ passive เดิมมันก็คือจะมีโอกาสทำให้ผลไม้นะครับ ติดสถานะซอมบี้ได้นะครับ แต่เมื่อมันเข้าตู้เมื่อกี้ไปแล้วมันติดออกมาเป็น frozen นะครับ มันก็จะมีสถานะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ มันจะสามารถที่จะติด buff frozen ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนหาก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคอาดีเจอละ นี่นะครับ ก็คือมันจะมีสถานะเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือ Frozen นะครับ ก็คือทุกประมาณ สี่ นาที ห้าสิบสาม วินะครับ มันจะ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ผลไม้ของเรานะครับ ติด buff Frozen ได้นั่นเองนะครับผม ก็คือดีกว่าเดิมนะครับผม ก็คือติด buff Frozen ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของผมนะ ที่ติด buff Frozen มา ส่วนต่อไปนะครับ pet egg นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาหนึ่งอันก็คือ กดเลขหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นแบบเหมือนที่ซื้อผลไม้นะครับ ก็จะมีแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือกดซื้อได้แบบนี้เลย ปกติมันจะตั้งไข่ไว้สามลูกใช่ไหมแล้วก็จะมีให้เรากดซื้อนะครับ แต่ว่านี่เขาเปลี่ยนใหม่นะ ก็คือต้องกดคุยกับลุงนะครับ แล้วก็กดอันแรกนะครับ มันก็จะให้ซื้อได้นะครับ ก็จะเป็นแบบตารางแบบนี้ให้เราซื้อนะครับ เหมือนซื้อผลไม้อะไรอย่างงี้นะครับผม เหมือนซื้อ seed อะไรเงี้ย ส่วนต่อไปก็จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ตรงนี้ก็จะมี เอออันใหม่เข้ามาอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือจะเป็น เอ้ยสองอันดิ เอ้ยสามอันดิ เออ เยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยนะครับ โอเค ก็จะมีอันข้างล่างหนึ่งอันก็คืออันนี้นะครับ Level Up Lollipop นะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนถ้าเราเอาไปใช้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะบวกเลเวลนะครับ หรือว่าบวกอายุมากขึ้นนะครับหนึ่งนะครับผม ก็คือเหมือนจะบวกเลเวลนะครับ ประมาณหนึ่งขั้นนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็คือบวกเลเวลบวกอายุนั่นแหละนะครับ ประมาณหนึ่งขั้นนะฮะถ้าเราใช้ไอ้เจ้าอันนี้นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ เจ้า Medium Cheese เนี่ยนะครับผม เหมือนจะเอาไว้ใช้กับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ก็คือกดใช้กับสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ กดถือแล้วก็ไปใช้กับสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ ให้สัตว์เลี้ยงกินอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันจะช่วย boost อี เอ็กซ์ พี ของสัตว์เลี้ยงประมาณ ห้า นาทีหรือเท่าไหร่ได้แหละนะครับ ก็ใช้ได้นะครับอันนี้ แล้วก็ Medium Toy นะครับ อันนี้ก็คือจะเหมือนกันนะครับ ก็จะ boost Passive Ability นะครับของสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้มันเร็วขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ไปใช้สัตว์เลี้ยงได้นะครับ ถ้าใครมี เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ ผมกลับไปที่สวนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถือ ผมถือไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กับ Disco Bee ล้านอ่ะ โอเค ซึ่งมันก็จะติดสถานะนะครับ นี่ติดสถานะไปนะครับผม ซึ่ง ability ของมันก็จะมีบอกที่ร้านค้าอยู่นะครับ แบบบวกบวก passive หรือว่าบวกอะไรพวกนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะมีบอกอยู่นั่นเองนะครับผมก็เอามาใส่ได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ Cosmetic Craft นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็มาดูที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีเมล็ดใหม่นะครับผมทุกคน แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ว่าอันไหนนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้แหละนะครับ นี่พวกอันนี้แหละนะครับสามอันแรกอะไรพวกนี้นะครับ น่าใช่เนี่ย อันนี้นั่นแหละนะครับ โอเค ก็จะมานี่มีที่ craft อันใหม่นะครับ เป็นเมล็ดใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอันใหม่ด้วยนะครับ ก็คือจะมีอันนี้ข้างล่างนะครับสองอัน นั่นคือ small toy นะครับ แล้วก็จะมี small treat นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกันที่แล้วนะครับ ก็คือบวก ability นะครับ กับบวก เอ็กซ์ พี ของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น buff พิเศษนะครับ สามารถ craft ได้นะครับ พอเรา craft มาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินนะครับ มันก็จะบวกอะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะบวก passive ability ส่วนนี้ก็จะบวก เอ็กซ์ พี นะครับ ก็แล้วแต่เราจะให้อันไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับอัปเดตนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตนี้ก็คือจะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะกว่าอัปเดตที่แล้วพอตัวเลยนะครับผมทุกคน โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้อยากจะจบแบบเร็วๆหน่อยแล้วกัน จะได้แบบสรุปง่ายๆแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย see you ครับ ไว้เจอกัน